ว้าว คุณซ้อ นะ เป็นไปได้ยังไงครับผมน่ะงง คุณตาช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันคืออะไร ก็แปลว่าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใช่ไหม คลิปนั้นก็คือมีผู้คน ถามมาว่ามันหายใจไม่ออกไม่เข้ามันก็ไม่เข้าออกก็ไม่ออก ลุงก็เลยแสดงท่านะให้มันจะไม่ยากอะไร หายใจไปขยำขยี้เนี่ยพวกเป็นไซนงไซนัสนี่หัวคิ้วเนี่ยมันจะไปทำแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดอยู่ที่ภายใต้เงื่อนไขภาษาของลุงคุมให้อยู่ มันอยู่เงื่อนไขตรงนี้นะครับมันเป็น real time นะครับทำแบบ ทีนี้คนเขาทำเขาก็ทำได้เยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่ทางฝั่งคุณซอ สงสัยเป็นไปได้ไง ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่นี่ หายใจไม่เข้าไม่ออกเนี่ยครับ เนื้อปวดหัวปวดศีรษะ ปวดหัวคิ้วพวกนี้ เท่านั้นนะครับมันจะโปร่งมันจะโล่ง ตามมือตามไม้เลยครับนะ ลุงก็ตอบด้วยเพียงแค่นี้มันเป็นไป ได้เพราะมันเป็นไปแล้วเพราะว่ามีผู้คนได้รับประโยชน์มากมายมหาศาล ใช่ไหมทางคุณซอเนี่ย ยังไม่เคยเจอเพียงแต่ว่าดูบุคคลที่สาม เห็นบุคคลที่สามก็เลยสงสัยเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ ก็เพราะมันยังไม่เจอกับตัวเอง เขาเจอกับตัวของเขาเองเขาก็ยอมรับโดยสติมันใช้ได้จริงๆโอเคคำว่าเขา นะเอาเราเข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อเราเป็น แล้วก็ทำแบบเขาตามลุงบอกเอาไว้ นะสำหรับการหายใจไม่คล่องทั้งเข้าและออกเนี่ยนะครับ นะเอาเป็นว่านี่คือพลังงานบริสุทธิ์รักษากันและกัน นะครับ สำหรับฝั่งลุง very easy มากนะครับในการที่จะช่วยนะแต่ต้อง real time นะครับ ทำด้วยนะครับ ขอให้เข้าใจในบทบาทเนี้ย <coughs> คำว่า real time นี่มันแปลว่า ทางฝั่งลุงมันเป็นลักษณะของอากาลิโกนะครับ ไม่เลือกเวลา ใครก็ได้ส่งเข้ามาเดี๋ยวนี้ประมาณนั้น นะ
แมกเง่า